สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบุมสุขสันต์กับน้องพอสนะครับแล้วก็ยุ้ยแล้วก็น้องพลอยนะครับในรายการพอสพลอยพาเที่ยวครับผม
พอเที่ยวค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่หลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะ
วันนี้เป็น one day trip เหมือนเดิม
จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามกันเลย let's go ครับผม
โอ้วันนี้เป็น one day trip
วันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับ มาไหว้พระขอพรกันที่นี่นะครับ วัดหลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรวรวิหาร ชื่อเดิม วัดหงส์เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะ วัดหลวงพ่อโสธรนั้นมีพระพุทธรูปนะครับ ที่ขึ้นชื่อด้านขอพงขอพรนะฮะคือหลวงพ่อโสธรนั่นเองนะ ตามประวัติศาสตร์เขาเล่ากันว่าหลวงพ่อโสธรนั้นได้แสดงอภินิหารลอยน้ำมานะ ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อโสธร จะประดิษฐานอยู่ที่ โบสถ์หลังเดิมหลังเล็กนะ และรวมพระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์ประมาณ 18 องค์นะครับผม โบสถ์หลังเล็กได้บูรณะใหม่นะฮะ เสร็จสิ้นเมื่อปีนี้เองก็คือ 2567 นะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ โบสถ์หลังเล็กที่บูรณะใหม่นะ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ ซื้อดอกมุ้งดอกไม้นะครับ เข้าไปขอพรหลวงพ่อกันตรงนี้นะ นี่นะครับเป็นบรรยากาศภายในวัดครับ ผู้คนก็คับคั่งมากๆนะครับ มาขอพรกันครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ขอพรได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาแก้บนกันด้วยไข่ต้มนะ อันนี้เป็นบรรยากาศของ โบสถ์ที่บูรณะใหม่นะครับ ถ้าใครที่เคยมาหลวงพ่อโสธรนั้น วัดแห่งนี้จะมีโบสถ์สองหลัง ก็คือจะมีโบสถ์หลังเล็กที่เป็นโบสถ์หลังเดิมที่เราเห็นณตอนนี้ที่บูรณะใหม่ ที่สวยสดงดงามมากๆนะครับผม กับโบสถ์อีกหลังหนึ่งเป็นโบสถ์พระอารามหลวงครับ ที่อยู่ข้างๆกันนะ ผู้คนก็คับคั่งมากๆครับผม วันที่เราไป หลังจากที่โบสถ์หลังเล็กได้บูรณะใหม่แล้ว ตอนนี้จะไม่มีการให้จุดธูปนะครับผม ก็จะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนมาวางนะ หลังจากที่ขอพรกันเสร็จแล้วนะครับ ทางวัดก็จะมีที่ให้วงให้วางนะ
แต่ตรงนี้
บรรยากาศภายในอย่างที่บอกครับ
ไหนอ่ะ
คนหนาแน่นมากๆนะครับผม
ฟ้าใส่ตรงไหน
นี่นะครับเป็นองค์หลวงพ่อโสธรครับ ก็จะเห็นว่าจะมีผู้คนเอาแผ่นทองมาแปะกันเต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศตลาดหน้าวัดนะ จะเป็นแหล่งซื้อของฝากกันนะครับผม และโบสถ์หลังที่2ครับเป็นโบสถ์พระอารามหลวงนะ ตอนนี้ก็กำลังทำการบูรณะใหม่นะครับผม เป็นโบสถ์ที่สวยสดงดงามมากๆนะครับ ตรงนี้ ช่วงที่เราไปก็บรรยากาศเป็นช่วงเที่ยงๆ บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะ แต่ว่าผู้คนก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ โบสถ์สวยมากครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ซื้อดอกไม้นะครับ ทำบุญกันนะ แล้วเอาดอกไม้เข้าไปสักการะบูชานะครับ องค์พระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศภายในโบสถ์พระอารามหลวงนะ ก็จะมีผู้คนหนาแน่นเช่นเดียวกันนะครับ กับโบสถ์หลังเล็ก บอกเลยว่าหลวงพ่อโสธรนั้นศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับผม เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา คนหนาแน่นมากๆครับผม ไปกี่ครั้งก็มีผู้คนหนาแน่นตลอด ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะครับท้องก็เริ่มหิวกันแล้วครับเราก็ต้องมาจัดที่นี่เลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ หรือก๋วยเตี๋ยวแปดริ้วนะอยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม วันนั้นนะครับผมก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมากๆแต่ว่าตัวข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยคิวเยอะมากๆนะครับผม เลยไม่ได้ทานเลยครับผม แต่ว่าก็ไม่ผิดหวังครับบะหมี่โฟต้มยำที่นี่ก็เด็ด มากๆครับผม แนะนำเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ฉะเชิงเทรา นี่นะครับบะหมี่โฟต้มยำบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะ ที่สุดท้ายนะครับ ที่เราพาทุกท่านมามูเตลูกันนะที่นี่เลยนะอุทยานพระพิฆเนศ บอกเลยว่า พระพิฆเนศองค์นี้สง่างามและสวยสดงดงามมากๆครับหรือที่เขาเรียกกันว่าพระพิฆเนศ ฉะเชิงเทราองค์ยืนนะ องค์นี้นะครับมีความสูงถึง39เมตรด้วยกัน ที่นี่ก็ผู้คนก็หนาแน่นคับคั่งเช่นเดียวกันนะ บอกเลย นี่นะครับเป็นบรรยากาศทางเข้าที่เราจะ ไปสักการะบูชาพระพิฆเนศองค์ยืนองค์ใหญ่องค์นี้กันนะ ทางเข้าหลังที่เราจอดรถกันแล้วนะหน้าอุทยานก็จะมีรถกอล์ฟพาเรามาส่งตรงนี้นะครับผม พอเข้ามาถึงครับ จะเห็นองค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่สวยสดงดงามตระหง่านอยู่ตรงหน้าเลยครับ องค์นี้มีความสูงถึง39เมตรด้วยกันนะ สวยงามมากๆครับ ท่านใดที่มานะครับ ฉะเชิงเทราแนะนำเลยครับ นี่นะครับผมองค์พระพิฆเนศ สวยสดงดงามมากๆนะ วันที่เราไปก็ท้องฟ้าเปิด บรรยากาศดีมากๆครับผม เราสวดมนต์ขอพรกันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเอาธูปมาปักตรงนี้นะ
สองรอบใช่ไหม
ที่นี่นะครับเขาแนะนำให้เราเดินรอบพระพิฆเนศทั้งหมด3รอบนะครับผม ก่อนที่จะนำพวงมาลัยมาวาง ตรงหน้าองค์พระพิฆเนศนะ วันนั้นที่เราไปท้องฟ้าเปิดมากๆครับผม
ก็เลยกับแม่เอา
องค์พระพิฆเนศสวยสดงดงามมากๆครับ ผู้คนก็หนาแน่นมากๆนะฮะ ตรงนี้เป็นที่วางพวงมาลัยครับ ต่อหน้าองค์พระพิฆเนศครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเป็นทริป one day trip ฉะเชิงเทรานะครับยังไงฝากช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการ โอเคครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ